A Universe Time คลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำ The World ตัวใหม่แล้วก็รีวิวให้ทุกคนดูกันนะว่า rework มาเนี่ยมันจะหล่อเท่แค่ไหนกันนะ ก่อนที่ไปดูคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อะไรอยู่ข้างหลังเราวะ เดี๋ยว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 มันคืออะไรวะทุกคน โอ้ย ถ้าไม่มาอยู่มุมนี้ก็ไม่เห็นเลยนะเนี่ย มันคืออะไร โอ้ผมนึกว่าเป็น NPC ลับครับที่ถูกซ่อนแต่จริงๆเป็นน่าจะเป็นรูป AI ไหม วิธีในการทำเจ้า The World ที่ถูก rework เข้ามานะทุกคนวิธีแรกครับ นั่นก็คือการ craft ซึ่งวิธีการ craft ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนะ เราต้องใช้ชิ้นส่วน shard ของมัน 1 ชิ้นครับ แล้วก็ The World ร่างธรรมดา 1 ชิ้น แล้วก็จะมี Evil Fragment ซึ่งสามารถเปิดได้จากกล่องทั่วไปเลยนะ วิธีนี้จะค่อนข้างที่จะง่ายนะ และก็อีกหนึ่งวิธีครับ เราต้องไปที่ Joestar Mansion เพื่อทำ quest นะ เดี๋ยวผมจะทำวิธีของการทำ quest ละกันนะ มันดูที่จะยุ่งยากดีอยากรู้ว่ามันทำยากแค่ไหนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปที่ Joestar Mansion เลย และเราก็ต้องน่าจะคุยกับเจ้า DO ตัวนี้นะครับเนี่ย quest อันที่ 2 นะ เราคุยไปแล้วมันจะให้เราไปทำอะไรเอ่ย มันจะให้เรารับ damage 5,000 ครับ แล้วก็ทำ damage 5,000 แล้วก็ QDO อีก 1 ตัว แค่นี้เราก็จะได้ในส่วนของเจ้า The World ตัวใหม่แล้ว ซึ่งไอ้เหี้ยผมไปหา Evil Fragment ดีกว่า ถ้าเราจะต้องไปฆ่า DO แล้วก็ไปรับ damage แล้วก็ทำ damage ให้ถึง 5,000 คือ craft เอาง่ายกว่ามาทำ quest แบบนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหา Evil Fragment ก่อนทุกคนมันหาง่าย ไม่ได้หายากเลยขนาดนั้นนะ
A few moments later.
เราเปิดกล่องแรกเราก็ได้เลยนะ เราได้มาเป็น Evil Fragment แล้วก็เจ้าตัวในทำของเซเปเรียผมจำชื่อมันไม่ได้นะ ชื่ออะไรนะ ไอโจลีน โจไลไจโลเออ นั่นแหละ แต่ผมขอเรียกว่าเซเปรีแล้วกัน เพราะว่านามสกุลมันจำง่ายนะ เพราะว่ามันเป็นตัวละครจากภาคแรกเลย ใช่ไหมเซเปรี่น่าจะเป็นตัวละครจากภาคแรกเลยที่มันสอนวิชา นั่นแหละ ให้กับตัวเอกของเราอะโอเคครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะ craft ได้เลยนะ งั้นผมก็ craft ไปเลย และเราก็ได้มาแล้วครับสำหรับเจ้า The World ที่ผมอ่านไม่ออก นี่ทุกคนแม่งมีกรงเล็บแถมมาด้วย รู้สึกว่าแบบเก่ายังไม่มีกรงเล็บยังไม่มีกรงเล็บนะครับผมแบบใหม่มันมีกรงเล็บมาให้ด้วยนะ แล้วก็นี่คือส่วนของร่าง Stand ของมันนะ ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะ ดูดิเอ้ยเอฟเฟกต์ไม่ธรรมดานะ เอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะสวยมากๆครับเว้ย โคตรเท่อู่ท่า act มันเฟี้ยวฟ้าว smart dog จริงๆว่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มเลเวลนะครับ แล้วเราก็มาดูท่าที่มันที่ถูก rework เข้ามาใหม่นะ โอเคครับ ตอนนี้ผมฟาร์มเลเวลเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไปดู skill มาแล้วทุกคนแม่งโคตรเท่เลย เจ้า The World ตัวนี้จะมีทั้งหมด 2 เซตนะครับ เซตแรกครับจะเป็นแบบกรงเล็บ เซตที่ 2 จะเป็นแบบที่ใช้ Stand ซึ่ง skill จะแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะครับผมไม่เหมือนกันเลยนะ เป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะสำหรับเจ้า The World ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ร่างที่ยังไม่มี Stand ที่ใช้กรงเล็บนะ มาเริ่มจาก skill ตัว X ครับ ก็จะเป็น skill ต่อยธรรมดาเลยนะ โอ้ยผมลืมไปทุกคนลืมให้ดูอ๋อ skill การโจมตีแบบปกตินะครับ จะมีทั้งหมด 4 ฮิตนะ ใช้กรงเล็บฟันอย่างเดียวเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ skill ต่อมาครับตัว E โคตรเท่ทุกคนแม่งเท่มาก คือ skill เอฟเฟกต์แม่งโคตรสวยอะสำหรับ skill ตัว E เจ้าตัวนี้นะ คือแบบ ว้าว bro this is Wolverine คือ skin Wolverine อะต้องยกให้เจ้าตัวนี้เลยเว้ย จริงๆ มันเท่มาก ตัว E อีกรอบหนึ่งครับ ดู skill เอฟเฟกต์ของมันดี สีสวย ผมชอบมากเลย สีม่วงแดงเป็นอะไรที่สวยงามเข้ากันสุดๆไปเลยครับ skill ต่อมาครับตัว R จะเป็น skill หมุนมุดทะลุเข้าไปนะ ผมจำไม่ได้ว่ามันน่าจะมีอีกตัวหนึ่งมั้งที่ skill ประมาณเนี้ยแต่ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็น skill ของใครนะเดี๋ยวตัว R อีกรอบหนึ่งครับ ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับ skill ตัว R ต่อมา skill ตัว T ครับ จะเป็นการยิงอะไรออกไปสักอย่างนะ แล้วก็ทำให้เราถอยหลังตัว T อีกรอบนึง ประมาณนี้ประมาณนี้ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ skill ต่อมาครับตัว Y โอ้ย ทุบลงพื้นแล้วก็จะมีเหมือนการหยุดเวลาเกิดขึ้นนะ ไม่แน่ใจว่าเราสามารถที่จะพุ่งเข้าไปหาศัตรูได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนมีการหยุดเวลาเกิดขึ้นนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ไอตัวหยุดเวลามันจะพุ่งเข้าไปได้เว้ย ผมลองอีกรอบนึง เฮ้ยจริงๆด้วยทุกคน skill ตัว Y พุ่งเข้าไปหาศัตรูครับ เมื่อกี้เรายืนค่อนข้างที่จะไกลศัตรูมากๆเลยนะ skill ต่อมาครับตัว G ฮะ <laughs> ทำอะไรวะ เดี๋ยวขออีกรอบนึง มันทำอะไรก็ไม่รู้อะ ตัว G ครับ อ๋อ โอเค มันเสก The World เข้าข้างหลังศัตรูนะ แล้วก็ทำ damage แก่ศัตรูนะ skill ต่อมาครับตัว H โอ้ยเฮ้ย สวย มี cutscene เกิดขึ้น ไอ้ยา cutscene 2 วินาทีแล้วก็จบแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นท่า Ultimate Skill ของมันนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมีท่า Finisher หรือเปล่านะ เพราะว่า cooldown มันค่อนข้างที่จะนานมากๆอะ่ะ ผมว่ามันน่าจะมีท่า Finisher แน่เลยเว้ย จริงๆ อ่ะ แล้วก็ skill ต่อมาครับตัว V จะเป็นการวับไปข้างหน้าเฉยๆนะ แล้วก็ skill ต่อมาตัว B ครับ ฮะ น่าจะเป็น skill counter attack นะครับ skill ตัว B อีกรอบหนึ่งครับ skill ตัว B ทุกคนพุ่งเข้าไปหาศัตรูไม่ใช่พุ่งดิ warp เข้าไปข้างหลังศัตรูนะสำหรับ skill นี้ อีกรอบหนึ่งครับ Damage 35 damage แล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun ด้วยนะ ติด stun ค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลานานอยู่นะครับ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม rework ได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะสำหรับเจ้าThe World ตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบสุดๆไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ศัตรูเลือดเหลือน้อยนะ แล้วเราจะลองใช้ท่าตัว H อีกรอบหนึ่งนะว่ามันจะสามารถ finisher ศัตรูได้หรือไม่นะ ขอให้มีท่า finisher เพื่อน ตัว H ครับ ปีศาจเข้าสิง finisher โอ้โหไม่มีท่า finisher อุ้ยเสียดายมากอะถ้ามันมีท่า finisher จะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะสำหรับเจ้า The World ตัวนี้อ่ะต่อมาจะเป็นแบบที่เรียกใช้ stand ออกมาครับ skill ตัวแรกนั่นก็คือตัว X จับต่อยแบบทั่วไปเลยนะ แล้วก็ท่าโจมตีปกติครับ ก็น่าจะเหมือนตอนใช้กรงเล็บเลยนะ skill แรกครับตัว E อ๋อฟันก่อน2ทีแล้วก็โอรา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  มูดามูดาโด มูดามูดา ตัว E อีกรอบหนึ่งครับ เท่นะทุกคนเท่มากผมชอบเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยสีดำกับสีแดงเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆเลยดูออร่าโอ้โหออร่าสุดยอดมากเลย skill ต่อมาครับตัว R โอ้ยทำการ heal ให้ตัวเราเองด้วยนะเหมือนจะเป็น damage พิษมันอารมณ์แบบเราดูดเลือดศัตรูอะแบบที่เราตีแค่ครั้งเดียวครับเอ้ย skill ตัวนี้ได้เรื่องอยู่นะทุกคนผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ PVP น่าจะมันสุดๆไปเลยนะเสียอยู่อย่างเดียวมันไม่มี skill หยุดเวลาครับแต่ก็แลกมากับ skill ดูดเลือดที่เราตีแล้วดูดเลือดศัตรูไปเรื่อยๆด้วยนะ skill ต่อมาครับตัว T เป็นการพุ่งเข้าไปหาศัตรูแล้วก็ตัดผ่านศัตรูทำ damage นะ ตัว T อีกรอบนึงครับผมกดค้างไม่ได้วะประมาณนี้นะ skill ต่อมาตัว Y จับศัตรูแล้วก็เหวี่ยงไปนะโอ้โห skill มันดูเฉยๆมากเลยนะครับตัว Y อีกรอบนึงครับ skill ต่อมาครับตัว G เฮ้ยท่าแอนิเมชัน เชี่ย อ้าวแค่นี้เองเหรอ <laughs> ใช้ damage ไปประมาณ50แล้วก็มีท่าแอนิเมชันนะค่อนข้างที่จะเท่มีท่าแอนิเมชัน2ท่านะแต่เป็นท่าแอนิเมชันแบบจึ๊กนึงอ่ะคือแบบมันแอนิเมชันได้ไม่สุดนะแล้วก็ skill ตัว H ครับอ๋อเราต้องใช้ mana 100ผมว่า skill ตัว H มันน่าจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะเพราะว่าชื่อมันชื่อเดียวกันเป๊ะเลยอะ skill ตัว S ครับ เหมือนกันเป๊ะเลยทุกคน ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะ แล้วก็ skill ตัว B เป็นการ warp และสุดท้ายท้ายสุดครับ นั่นก็คือ skill ของตัว B ผมว่านั่นจะเป็นท่าเคาน์เตอร์เหมือนกันนะ ตัว B อ้าว กดไม่ทัน ตัว B อีกหนึ่งรอบครับ โอ้ย <laughs> โอ้ย เมื่อกี้มันเหมือนโยนมีดหรือว่าโยนกรงเล็บวะ ผมดูไม่ทัน เชี่ย ท่าเคาน์เตอร์ cooldown ไวมากทุกคน ท่าเคาน์เตอร์ cooldown ไวสุดๆครับ ตัว B อีกหนึ่งรอบ มันเหมือนการเป็นแบบโยนมีดออกไปนะ นี่ก็คือท่าทั้งหมดของเจ้า The World ตัวนี้ครับ ที่ได้ทำการ rework เข้ามาใหม่ เอาจริงๆผมว่าร่างกรงเล็บเป็นอะไรที่เท่มากเลยนะสำหรับ skill ตัว E ของมัน คือแบบเท่สุดๆเลย มันมี skin อีกหนึ่ง skin นะที่เป็น skin ของ Mystic ครับ แต่ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็น skin อะไร ผมอยากได้มากๆเลยอ่ะ ใครที่มี skin ของ Mystic ที่เป็นของเจ้า The World ตัวนี้เป็น skin ซ้ำทัก Discord ผมมาดูผมอยากได้วะนะใครที่ให้ผมได้ผมขอหน่อยละกันคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ละกันนะครับผมเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ถ้าถึง 200 ไลค์ผมจะแจก Tusk Act 4 กับ sukuna สำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ครับ ก็คงประมาณนี้ละกันนะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณด้วยที่เข้ามาดูมากครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย